ถนอมศรีธวัชที่วังเสาชิงช้า เพราะท่านแม่ของคุณชายปั๋ม ได้เสียชีวิตด้วยสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ตั้งแต่คุณชายอายุได้ประมาณ 8-9 ปี ท่านยายจึงรับคุณชายจากวังประตูน้ำมาดูแล เนื่องจากท่านพ่อของคุณชายต้องทำงานรับใช้ทาง ราชการบ้านเมือง ท่านยายเป็นคนมีนิสัยดีชอบทำบุญ โดยในช่วงเช้ามักจะพาคุณชายไปถวายอาหารพระที่วัดต่างๆ เช่นวัดสะเกศ วัดราชบพิตร และวัดสุทัศน์เป็นต้น
ไม่ใช่
ถ้าหากวันไหน ท่านยายไม่ได้ไป ก็จะให้คนที่วังจัดอาหารทั้งคาวหวานไปถวายพระทุกวันเป็นประจำ และด้วยอุปนิสัยส่วนตัว ที่คุณชายเป็นคนมีจิตใจดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเป็นที่รักของคนในวังเสาชิงช้ามาจนถึงปัจจุบัน คุณชายเป็นคนชอบทำบุญสร้างกุศลเป็นประจำ คุณชายเล่าให้ฟังว่าท่านได้รู้จักกับสมเด็จพระพุทธปาพจนบดี หรือทองเจือจินตากโร และน้องชายของท่าน
คนจินดานะ
ก็ได้บวชเป็นพระชื่อพระสุจินต์ คุณชายเคยขับรถพาท่านสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีไปเทศน์ตามที่ต่างๆ ส่วนพระสุจินต์นั้น ท่านเป็นผู้พาคุณชายไปพบและฟังเทศน์กับหลวงปู่ฟั่น ที่จังหวัดราชบุรี ในช่วงระยะเวลานั้นหลวงปู่ฟั่นท่านมีกิจนิมนต์มาโปรดโยมที่จังหวัดราชบุรี โดยคุณชายได้ฟังเทศน์และได้กราบท่าน ก็รู้สึกมีความอบอุ่น และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ตั้งแต่ได้พบกับหลวงปู่ฟั่น จึงได้พาคุณหมูไปกราบท่านที่จังหวัดสกลนครเป็นประจำ หลวงพ่อทวินหรือพระอาจารย์ทวิน จินนธรรมโม วัดยางระหง จังหวัดจันทบุรี ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่น และเป็นเพื่อนกับพระอาจารย์ฟั่น ท่านไปเยี่ยมเยียนพระอาจารย์ฟั่น ขากลับวัดท่านได้นั่งรถยนต์ของคุณชายปั๋ม และเดินทางกลับมายังกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่นั้นมาคุณชายก็ได้รู้จักกับหลวงปู่ทวิน คุณชายเล่าให้ฟังว่าก่อนที่หลวงปู่ทวินท่านจะมรณภาพ ได้เล่าให้คุณชายฟังว่าท่านเคยถามหลวงปู่ฟั่น ว่าทำไมท่านถึงได้เมตตาคุณชายมากนัก หลวงปู่ฟั่นบอกว่า ท่านทวินก็ดูเอาเองสิ อย่าให้เราพูดเลย ท่านก็ดูเป็นนี่นา หลวงปู่ทวินได้เล่าให้คุณชายฟังเป็นปริศนาให้คิด คุณชายเล่าให้ผู้เขียนฟังว่ามีครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ถวิลท่านเอ่ยปาก บอกคุณชายว่า เราอยากได้อ่างทองเหลืองใบขนาดนี้พร้อมกับทำท่าทางทำมือประกอบและบอกว่ามีหัวสิงสลักลายติดอ่างทองเหลืองด้วยนะ คุณชายจึงรีบบอกท่านไปว่าที่บ้านกระผมมีครับแต่ต้องขออนุญาตดูก่อนว่ายังเก็บอยู่หรือไม่ พอกลับไปที่บ้านคุณชายก็ไปดูที่ห้องเก็บของปรากฏว่ามีอยู่ ก็จึงยกถวายหลวงปู่ถวิลไปไว้ที่วัด แต่ในใจก็คิดอยู่ว่าท่านถวิลรู้ได้ยังไงเพราะท่านไม่เคยมาที่บ้านคุณชายเลยสักครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ ส่วนท่านสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน คุณชายรู้จักท่านสมเด็จตั้งแต่คุณชายยังเป็นวัยรุ่น เพราะท่านยายหม่อมเจ้าอาทรถนอมท่านเป็นคนบวชเณรให้ท่าน ตอนนั้นท่านสมเด็จยังเป็นมหาอัมพรอยู่คุณชายเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ฟั่นท่านเคยพูดไว้ว่า ท่านมหาอัมพร บวชเป็นพระแล้วอย่าสึกนะอีกหน่อยจะได้เป็นสมเด็จ คุณชายยังจำได้ดีว่าหลวงปู่ฟั่นท่านเคยปรารภไว้ว่าคุณชายไปทำบุญที่วัดราชบพิตรเป็นประจำมีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงนั้นคุณชายเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกเป็นรถ BM คันใหญ่ ดูแลรถอย่างดีและชอบขี่มอเตอร์ไซค์ ท่านสมเด็จพระสังฆราชในสมัยที่ท่านยังเป็นพระมหาอัมพร ท่านได้พูดเตือนคุณชายว่า คุณชายจะเอาเนื้อมาหุ้มเหล็กหรือจะเอาเหล็กมาหุ้มเนื้อกันล่ะ พอกลับมาถึงบ้านคิดได้จึงตัดสินใจขายรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดและไปซื้อรถยนต์มาขับแทนเพื่อใช้ไปทำงานที่บริษัทเอสโซ คุณชายเล่าว่าท่านพ่อเป็นห่วงคุณชายมากเพราะเห็นว่าคุณชายชอบเที่ยวเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยสนใจอ่านหนังสือ แต่คุณชายไม่เกเรไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด ในสมัยก่อนไม่ค่อยมีปัญหายาเสพติดเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างเช่นปัจจุบัน เด็กๆสมัยก่อนจะชอบไปเล่นที่วัดชอบว่ายน้ำตามแม่น้ำลำคลอง คุณพ่อของคุณชายชอบด้านโหราศาสตร์ชอบอ่านตำราโหราศาสตร์เป็นงานอดิเรก มีอยู่วันหนึ่งท่านเพื่อนของท่านซึ่งเป็นนักโหราศาสตร์มาเยี่ยมที่บ้าน ท่านพ่อถามเพื่อนท่านว่า ชายปั๊มเอาแต่เล่นไม่ค่อยสนใจหนังสือเท่าไหร่ เพื่อนท่านพ่อตรวจดูตามวันเดือนปีเกิดแล้วบอกว่า ท่านไม่ต้องเป็นห่วงคุณชายปั๊มนะเอาตัวรอดได้ อีกหน่อยจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงคลัง ว่าแล้วก็พากันหัวเราะกันใหญ่ ปัจจุบันคุณชายได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆที่มาทำบุญที่วัดฟังกัน บางคนก็พูดขึ้นว่า ก็คุณชายปั๊มยิ่งกว่าเป็นรัฐมนตรีการคลังอีก เพราะต้องทำหน้าที่เก็บเงินเก็บทองคำเข้าคลังหลวง คอยดูแลรับใช้องค์หลวงตาพระมหาบัวมาโดยตลอด ได้เก็บเงินของคนที่นำมาบริจาคทำบุญทั่วประเทศจนเป็นที่ไว้วางใจขององค์หลวงตาพระมหาบัว จนกระทั่งปัจจุบันนี้องค์หลวงตาท่านมรณภาพเข้าสู่นิพพานไปแล้ว คุณชายก็ยังทำหน้าที่ดูแลค่าใช้จ่ายของสำนักสวนสงฆ์สวนแสงธรรม พุทธมณฑลสาย3กรุงเทพมหานคร และมีการจัดงานพระป่า ทุกสิ้นเดือนเพื่อนำเงินที่ได้มาบูรณะซ่อมแซมสวนแสงธรรมและเป็นค่าใช้จ่ายในสวนแสงธรรม ไม่เพียงเท่านั้นคุณชายยังได้นำหมู่คณะไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆอาทิเช่น วัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามจังหวัดปทุมธานี วัดป่าบ้านนาคูนจังหวัดอุดรธานีวัดป่าภูผาแดงจังหวัดอุดรธานี วัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วัดป่าดานวิเวกจังหวัดหนองคายวัดถ้ำกองเพลจังหวัดขอนแก่น วัดป่าแก้วชุมพลจังหวัดสกลนคร วัดถ้ำสหายจังหวัดอุดรธานี วัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนจังหวัด นครราชสีมา วัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรีวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีวัดป่าหนองไผ่จังหวัดสกลนคร วัด ภูสังโฆจังหวัดอุดรธานีวัดถ้ำพระภูวัวจังหวัดบึงกาฬวัดสันติธรรมมารามจังหวัดราชบุรีวัดเวฬุวันวนารามจังหวัดกาญจนบุรีวัดป่าชัยชุมพลจังหวัดเพชรบูรณ์วัดป่าสัทธาถวายจังหวัดอุดรธานีวัดป่าดอยลักงาจังหวัดกำแพงเพชร วัดแสงธรรมวังเขาเขียวจังหวัดนครราชสีมา วัดอรัญพรหมารามจังหวัดนครราชสีมา วัดป่าธรรมคีรีจังหวัดนครราชสีมาวัดป่าท่าน้ำของพระอาจารย์น้อย สำนักสงฆ์ทรัพย์สวนพลูของพระอาจารย์ปิ๋วเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพระอริยสงฆ์อีกหลายองค์ที่ได้มรณภาพไปแล้ว และคุณชายได้เคยไปกราบและทำบุญกับท่านเช่น หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่หลุยจันทสาโลพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรพระอาจารย์จวนกุลเชษโถพระอาจารย์สุพจน์สุขกาโม หลวงปู่เจี๊ยจุนโทหลวงปู่เพียรวิริโย ซึ่งผู้เขียนต้องกราบขออภัยมาอย่างสูงเนื่องจากมีมากมายเหลือเกินที่คุณชายได้ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การไปทำบุญตามวัดเท่านั้นแต่คุณชาย ยังมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้เดือดร้อนคนเจ็บป่วยที่มาขอความช่วยเหลือ ถ้าไม่เกินกำลังท่านก็ยินดีที่จะช่วยเต็มที่ แม้แต่มดแมลงก็ไม่ฆ่า ท่านได้สั่งให้คนดูแลสวนแสงธรรมคือคุณนวลได้ให้อาหารปลาทุกวัน ให้ข้าวนกที่บินมาอาศัยที่สวนแสงธรรม บางวันที่คุณชายไปทำบุญที่สวนแสงธรรมทุกเช้าจะแวะซื้อกล้วยน้ำว้าและผักบุ้งจำนวนมาก ไปให้นกปลาและเต่าที่สวนแสงธรรมได้กิน ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ ผู้เขียนยืนยันได้เพราะท่านได้ทำเป็นประจำ นี่จึงเป็นเหตุแห่งการนำพาคุณชายปั๋มเข้าวัดทำบุญ จากผู้ดูแลคุณชายปั๋มอันนี้ก็เป็นบันทึกจากของคุณนายนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาคุณชายปั๋มได้ เขียนบันทึกไว้ในช่วงที่คุณชายปั๋มยังมีชีวิตอยู่ และก็ได้เล่าเหตุการณ์ ต่างๆให้ฟังนะครับ แล้วก็ได้บันทึกไว้ ซึ่งก็ในหลายๆเรื่องเราก็อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่าคุณชายปั๋มท่านได้มีจิตเมตตา เป็นคนใจบุญมากขนาดนี้นะครับ เป็นเรื่องแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ การฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ท่านก็ไม่กระทำนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เชื่อว่าเรา ทุกท่าน คงจะได้นำ ไปเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินในฝ่ายฆราวาส ต่อไป นะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ ก็ มองเห็นว่าคุณชายปั๋มหรือหม่อมราชวงศ์ทองศิริทองแถม ท่านเป็นตัวแบบเป็นต้นแบบ ที่เราจะได้ดำเนินรอยตามท่านนะครับ ผมได้แต่งบทกลอนไว้หนึ่งบท เพื่อ ให้กับคุณชายปั๋ม นะครับ ก็ขออนุญาตอ่านบทกลอนนั้นให้ทุกท่าน ได้รับทราบ ดังนี้นะครับ งามทั้งกาย งามทั้งใจ คุณชายปั๋ม ผู้ดูแลสวนแสงธรรม นานหนักหนา เป็นเสาหลักฝ่ายฆราวาสด้วยศรัทธา จิตเมตตาทุกเวลาทำแต่ดี ครูอาจารย์เมตตาไว้วางใจ ฝากดูแลงานใหญ่ๆไม่หน่ายหนี งานผ้าป่าทองคำนับ10 ปี ตรวจบัญชีไม่มีขาดเพื่อชาติไทย แม้ร่างกายไม่อยู่ยั้งยืนยง แต่ความดีจะมั่นคง ไม่ไปไหน ท่านได้เตรียมเสบียงไว้เดินทางไกล เราศรัทธาทั้งหลายต่างทราบดี น้อมส่งท่านด้วยอาลัยในคุณค่า น้อมนำมาเป็นตัวอย่างในชาตินี้ น้อมพนมสองมือ ในความดี น้อมกล่าวคำ อำลานี้ ด้วยหัวใจ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ ได้กล่าวไปนะครับ ก็คงจะเป็นสิ่ง ที่ไม่ได้เกินเลยไปจากความจริง นะครับ เพราะว่าเราทุกท่าน ที่ได้รู้จักได้พบปะคุ้นเคย กับคุณชายปั๋ม ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็คงจะได้ทราบถึงความ มีจิตใจอบอ้อมอารี มีจิตเมตตาของคุณชายปั๋มอยู่เสมอมา คุณชายปั๋มท่านเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตน มียศเป็น มีศักดิ์เป็นถึงหม่อมราชวงศ์ แต่ถ้า ท่านที่ไปที่สวนแสงธรรมเป็นประจำ จะเห็นว่าคุณชายปั๋ม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นอย่างยิ่ง ท่านยกมือไหว้สวัสดี กับทุกๆท่าน ที่เข้ามาที่สวนแสงธรรม อย่างไม่ถือยศถืออย่าง ไม่ถือตัวถือตน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเชิดชู เป็นอย่างยิ่ง เชื่อว่าท่านที่ได้มีโอกาสได้พบกับคุณชายปั๋ม ยิ่งเป็นระยะเวลานานๆมาก ก็คงจะมีเกร็ด มีข้อคิด